ดูก่อนคือเก่งเด้อ <laughs> พุ่นน่ะ ป๊าดเก่งระวังไม้ดีดตาเด้อลูก ถอดแว่นตาไหมคะ เก็บเป็นเป็นเด้อพี่น้องพุ่น เก็บเป็นเป็นอีหยังนี่ เบาๆเห็ดหักหมดป๊าด เก่งแต่ว่า พุ่นน้อยๆป๊าดพุ่นน่ะ professional แต่ว่า วันนี้ไปไหนคะเนี่ย วันนี้คนน้อยพาไปไหนคะ ไปเก็บเห็ดเหรอคะ
Si vous voulez, bon,
Bonjour
normalement je peux pas trop, je vais faire en sorte de laisser un peu d'écart pour qu'il y ait un peu d'air, mais.
อยากจะไปขึ้นไหนคะลูก เอานี้ค่ะลูกจะมาแล้ว ไปเลยวิ เลยค่ะ วันนี้คนน้อยพาไปเก็บเห็ดเหรอคะ
Allez.
สวัสดีค่ะก่อนก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับ ลาวิเนียกับคุณแม่ กับสาวเดือนจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> พากันไปเก็บเห็ดขึ้นกระเช้าใช่ไหมคะลูก กระเช้า <laughs> ค่ะ กระเช้ากันหลายๆวันหยุดค่ะ วันหยุดเลยพาลูกสาวขึ้นเขากัน จะไปสำรวจเบิ่งเห็ด เออ เห็ดน่ะมีอยู่จ้ะแต่ว่า <laughs> ฝนบ่ตกมันแห้งเบิดคือได้บุเออบรรยากาศประมาณนี้ มีกระเช้าสวนขึ้นไปนี่ค่ะอืม อืมมีอะไรนะลูก รถสไลด์เหรอคะลูก จะพาลาวินไปเก็บเห็ด <laughs> จะได้เห็ดไหม จะได้เห็ดไหมวันนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ มันร้ายสิจ้ะเออมันไม่เป็นตะข่ายมันร้าย
Maman, on va d'abord c'est les
เล่นอะไร
les les jeux.
เล่นก่อนเหรอ หนูก็ไม่มีแรงไปเก็บเห็ดกับแม่สิตัว
Oui. Merci.
ว้าย ไปเลย ที่นี่มีสวนเด็กเล่นเต็ม เห็นปะ สวนเด็กเล่น จะไปเล่นอันไหนคะ อู้สวนเด็กเล่นเต็มเลย
Annie.
ถูกใจ ไปสิ ถูกใจลาวิเนีย <laughs> เออ ไปดูวิวก่อนเร็ว พาพี่น้องไปดูวิวหน่อยเร็ว ไปดูที่เครื่องบินหนูขึ้นมาจากตรงไหนเมื่อกี้ อืม ไปชี้ให้พี่น้องดูสิเดินไปดูวิว อืม อืม ของเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ป่ะ ของเล่นเต็ม <laughs> โดนอาบแดด อ่ะ ไปดูมาแล้วที่เครื่องบินมาแล้ว พาเพิ่นไปเบิ่งหน่อย เชเย เทคบินเชเยไหนมงบลองคะ ไหนมงบลองนะ มงบลองเมฆบังหมดเลย ต้อง
Maman,
อืม
c'est pas bien.
ว้าวเจอเห็ดแล้ว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้เต็มเลยลาวิเนีย <laughs> ลูกข่อยเจอเห็ดแล้วพี่น้อง ใส่ถุงเลย เก็บไปกินเบิ้งอีกว้าวช่วยๆกันเก็บเดี๋ยวเข้ามาเอาก่อนเรา
C'est
ว้าวจริงๆแม่กับลูก
Et poule.
เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา แม่กับลูกกินเห็ด ขยับเข้าไปเอาเลยตัวเล็กๆไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย แม่บอกให้หนูใส่เสื้อแขนยาวเห็นไหม
Ouh, Midou.
มีดูเลย เอาเข้าไปเอา เหยียบเหยียบเห็ดอยู่ขาหนูก็มี
Et maman, c'est ça.
ใส่ใส่ใส่ คนหน่อยเก็บเห็ดจริงแต่ว่า จริงจริงเลย เห็นไหมแม่บอกว่ามีเห็ดเห็นไหม <laughs> ดูก่อนคือเก่งเด้อ คนน่ะ ป้าดเก่งระวังไม้ดีดตาแล้วลูก ถอดแว่นตาไหมคะ เก็บเป็นเป็นได้พี่น้องค่ะคน ใส่ถุงให้แม่ ผลเห็ดป้าดไอ้โซ่เพิ่นก็ดู เก็บเป็นเป็นอีอันนี่ <laughs> เบาๆเห็ดหักหมดป้าด เก่งแต่ว่า พุ่นน้อยๆป้าดพุ่นน่ะ professional แต่ว่าป้าดลูกก็คือเก่งแท้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ว้าว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะใส่ถุงป้าดพี่น้องล่ะ ว้าว เก่ง
มันหมดแล้ว
ไหนดูดิเก่งมาก เขาเจ้าขี่จักรยานพี่น้อง
เอ๊ะตรงนี้
เอาเลยเอาเลย พุ่นน่ะพี่น้องล่ะพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ออกให้ ไม่มันสิหนีบมือ
อันนี้
อีกอย่างนั้นด้วย โอ้ โอ้เก่งคนน้อยเก่งแต่ว่า เอ้า น่ะเก็บเห็ดโอ้โซ่มันกันดู ป้าดหักบ่แล้วเห็ด
C'est pas grave.
มันดอกใหญ่มันบ่ลูก
Oui.
โอ้ เอาเอาเอานี่ก็ดูเอา
Euh.
ป้าดแล้วพี่น้องละ แห้งเริ่มแห้งแล้ว เออมันเริ่มแห้งแล้วพี่น้องค่ะคุณน่ะ
Tudo.
ไม่มีไผมาเอามันแห้ง นะคนหน่อยเก็บเห็ดผู้เดียวไปเต็มถุงแล้ว มันก็เก่งแต่คุณน่ะป้าดแล้วป้าดเนี่ยคุณน่ะ
Oh, dai.
เอาได้ไหม
Oh,
เออ คนน่ะคนสิเก็บเองแล้วพี่น้องระวังไหมเด้อลูก
Oui, mais toi, mai.
เก่ง
Non.
เก่งเถอะ
S'il te plaît, oh.
เดี๋ยวแม่เอาเองให้แป๊บนึงให้แม่เอาตรงนี้ก่อน โอ้พี่น้องเห็ดแห้งตาย เอาไปใส่น้ำเอาเนาะ แม่นเบิดเลยพี่น้องเห็ดแห้งป้ามันมีคนมาเก็บ
นี่มัน
ปกติข่อยมาเก็บเอาจ้ะเพราะว่า มีเวลามาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดแห้งตายเบิดเอาไปเลือกเอาเนาะ นะ เหี่ยวตายเบิดละ บ่แห้งตายเบิดละลูกโอ้เห็ด เออบ่มีคนมาเอามัน เอ้า เพิ่นเห็นเห็ดดีใจ หลายคักแม่นบ่ คุณน่ะ โอ้ คุณ บ่มีคนมาเอา มีแต่แม่กับลูก เออไม่มีคนรู้จักเห็ดเหมือนสาวเดือนเนาะ เราเก็บพี่น้องเรามัก อุ้ยจะเด็ดจังสั่นไหมล่ะคะ
อืม
เออ ดึงเอานี่เห็นบ่เนี่ย แม่ดึงออกให้แล้วเออ
อืม
นั่นล่ะอ้า พี่พี่น้องล่ะ
มันตาย
อันนี้ยังไม่เอาเอาได้นี่อันนี้น้อยเห็นไหมเนี่ย อันนั้นตายแล้วมั้งคะ เออนี่เนี่ยเนี่ยยังไม่ตายเลย หลายหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าเหี่ยวหมดเนาะเนี่ยเนาะนี่ตีนหนูก็ยังไม่ตายนี่นี่
ไม่
พุ่นน่ะพี่น้องเอาละพุ่นแม่นเบิดเลยเด้อค่ะ เหี่ยวไหมแห้ง ไม่ตาย
ไม่ตาย
เหี่ยวแห้งหมดเนาะเนี่ยเนาะ อุ้ย
ได้
ค่อยเก็บยาก โอ้เดี๋ยวไปเลือกเอาอีหล่ะฮะ ของเล่นคนเดียว วู้ วิวของเล่นเลยวินเนียหันหน้ามา ว้าวเว้ยเต็มที่ไปเลยลูก ไม่ใครแย่งเลย ไม่ใครแย่งเนียเลยอะไร เอายิ้มยิ้มหน่อยพามาเที่ยวบนเขานี้ พี่พี่น้องคนหน่อยเก็บเห็ดมาพี่นี่เห็ดมันปูเออปัดแบบนี้แหละค่ะนี่คนหน่อยปัดเห็ด เออซอยแม่ปัดเห็ดอืม ปัดแล้วก็ใส่ถุงไว้ค่ะลูก ปัดเห็ดอืม ปัดออกให้หมดเด้อขี้ฝุ่นเออ โอ้เห็ดเป็นเป็นเด้เออเก็บก็เป็น นางวันนี้นางไปเก็บเห็ดเก่งจริงพี่น้องโอ้เพิ่นลุยพุ่น แบบเชี่ยวชาญคล่องแคล่วขนาด <laughs> ลูกลูกสาวเดือนก็คัก <laughs> พาลุยป่า เนี่ยจะใหญ่มานางจังสิเฮ็ดเป็นพี่น้องเอ้ยนี่แหละเออปัดออกดีๆเออถ้าไม่ออกก็หยิบออกนะคะ อืม เห็ดนางอันนี้นางเก็บเด้พี่น้องเราเก็บเด้นี่พี่น้องข้อยบ่ได้ซอยเราเด้ข้อยซอยเราหน่อยๆนึงเออ นอกนั้นเราก็เก็บออกเออเราเฮ็ดเป็น เอออืม เออชอบ
อันนี้
หนูชอบไหมคะ
อันนี้มันแห้ง
แห้งเดี๋ยวแม่ตัดออกเอง อืม อืม เห็ดแห้งไหมพี่น้อง แต่ว่าสาวเดือนว่าสิตัดอันแห้งออกเอาไปแช่น้ำ แต่แบบนี้เห็ดตากแดดไม่อร่อยเลยจ้ะเด้อแข็งกระด้าง ไปซุปเนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวค่อยสิไปซุปจ้ะเห็ดแบบนี้ สาวเดือนจะไปซุป ซุปคือเห็ดกระด้างไหมพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่ อืม อืม เห็ดคือคือเด้ออืม อืม สวัสดีจ้าอหยัง <laughs> เห็ดคือคือเด้อพี่น้องเห็ดเป็ดเป็ด
เห็ดลาวิเนียเก็บมา นี่ นี่ สาวเดือนจะเอามาซุปพี่น้องมันมันแข็งมันอหย่างก่อน มันแห้งใช่ไหมคะ
มันแห้ง
มันแห้งค่ะเนี่ย แห้งก็กินได้เลยพี่น้อง
มันเฮ็ดเป็นมะม่วง
ทำเป็นเหรอ นี่ไงทำเป็น นี่แห้งค่ะนี่เขาก็ตัดแห้งออกค่ะ ตัดอันแห้งออกนิดนึงค่ะ กินได้ กินได้เก่า
กินได้
แห้งตายเต็มเลยเนาะลูกเนาะ
อือหือ
แห้งเยอะมากแห้งทิ้งไม่มีคนเจอ
แห้งเยอะมาก
อืม มีคนเจอเนาะ
เฮ้ย
เราเนี่ยเก็บนะเนี่ยเก็บคนเดียวเลยเนี่ยเก่งมากเลย
เก็บคนเดียว
บัวเก็บคนเดียวใช่ไหม
ใช่
อืม เราเนี่ยเก็บคนเดียว ถ่ายใกล้ๆหน่อย นั่งลงถ่ายใกล้ๆหน่อย
ตากล้องคือใครตากล้อง
อะไร
ตากล้องใครถือกล้องให้
ลาวิเนีย
<laughs> เก่งไหมเออตากล้องของหมามุงอันนี้ตากล้องของสาวเดือนเออตากล้องตัวน้อยนี่อืมได้กี่ได้ได้กี่กิโลกรัมนะได้ห้าร้อยกรัมได้ครึ่งกิโลอยู่ดอกพี่น้องเห็ดดอกใหญ่พุ่น